ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่องARTHit สองหนึ่ง อีกเหมือนเดิมครับใน อี พี นี้ก็จะมารีวิวโค้ชอโมริมนั่นเองนะครับทุกคนที่เป็นสไตล์ Outwide นะครับ แปดสิบเก้า แล้วก็มาในระบบใหม่นะครับ Link Up Play นั่นเองนะครับนี่จะสามารถปรับได้นะหรือว่าจะปิดนะครับผมก็เปิดปรับนะครับเอาโรเมโตคาร์ลอสนะครับแล้วก็ฟานบาเทนนั่นเองนะครับมาโกฟานบาเทนนะครับก็จะลิงก์กันแบบนี้นะครับโค้ชก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับทุกคนเออนี่ ว่าจะมาเปิดมงให้กันแบบนี้นะครับผมก็จะปรับแท็กติก Individual Coach ด้วยนะทุกคนนี่ จะปรับให้ โรเบโตคาร์ลอสนะครับขึ้นมาแบบนี้นะเออแล้วก็ปรับ ฟานบาเทนนะครับทุกคนนี่ให้อยู่มาเป็นคอยจบสกอร์แบบนี้นะเออ แล้วก็จ่ายให้กับตัวกลางตัวกลางก็ยกให้กับตัวนี้ตัวนี้ก็เปิดมาแบบนี้นะครับก็จะลิงก์กันนะเวลาเราเปิดมานะครับแล้วก็จะทำให้ตัวนี้มามงนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับกับสไตล์เปิดมง Outwide นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหถือว่าตึงมากๆเหมือนกันนะสำหรับระบบใหม่นะครับเหมือนเดิมนะใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละหนึ่งไลค์นะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะ สำหรับหน้าตาแผนผมนะครับผมก็จะจัดประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ชอโมริมนั่นเองนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่รู้นะว่า วิธีปรับลิงก์ยังไงแบบละเอียดนะก็ไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้เลยนะฮะทุกคนนะมาผมก็จะจับลงแรงรีวิวให้ทุกคนได้รับชมเปิดมงหัวแตกนะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะให้ดูนี่ก่อนนะครับ โคเลอร์นะฮะโคเลอร์นะครับไม่มีบทบาทเลยนะฮะเขาเป็นสไตล์ Target Man นะครับผมมีนะแต่ว่าเอามาหม่งไม่ได้เพราะว่ายังไงนั่นเองนะครับ นี่ นะครับ Link up นะครับ Player นั่นเองเขาบอกว่านะครับตัวหม่งนะครับให้เป็นสไตล์ Fox in the Box เท่านั้นนะครับเป็นสไตล์อื่นไม่ได้นั่นแค่โอ้ผมมีสองตัวนะครับเอามาไว้ เข้าอยู่ในทีมนะครับก็จะเป็น มอริสเตสนั่นเองนะฮะนี่ฮะ มอริสเตสนี่ลูกมงดีนะครับหนึ่งร้อยเลยเออแล้วก็จะมีจัมนะครับเก้าสิบสองอีกเออเอาไว้เปลี่ยนกันนะกับฟันบัตเทนนะครับทุกคนฟันบัตเทนแต่ตัวใหญ่แล้วก็หนากว่านั่นเองนะครับมา แล้วก็ไปดูในแรงกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลย นี่นะครับผมก็สุ่มแรงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เช็คความพร้อมความฟิต นักเตะของเรากันก่อนเหมือนเดิมนะ เข้ามาในการสุ่มแรงมาแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็อย่าลืมปรับ มาโกฟานบัตเทนด้วยนะครับ ก็จะลิงก์กันกับโรเบโตคาร์ลอสแบบนี้นะครับ ปีกสองข้างผมนะ สามารถลิงก์กับ แบ็คแฮมได้ทั้งสองด้วยนะ เออเราจะเป็นคาร์ลอสก็ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นสไตล์ crossing เหมือนกันนะครับ แล้วก็เล่นตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า แอล เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับ กราฟิกแบบใหม่นะครับ แล้วก็รูปเกมแบบใหม่ ตั้งแถวถ่ายรูปอีก แล้วก็มีการจับไม้จับมือกันอีกซะด้วยนะฮะ ถือว่าสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ gameplay ใน สองพันยี่สิบหก นะครับ ดูครับ อาจจะดูไหลลื่นอยู่นะ แต่ว่าพอผมเอามาเล่นจริงๆนะครับสำหรับในการเปิดโหม่งใน gameplay สองพันยี่สิบหก นะครับ ผมก็เล่นไปประมาณ หกเจ็ด นัดด้วยกันนะ พอหลุดมาแล้วก็เปิดโล่งๆนะฮะ ก็ พยายามจะ นักเตะของเรานะครับ จะโขกถึงอยู่นะ แต่ว่ามงนะ แต่ว่าก็มงออกเฉยเลยนะครับ รู้สึกว่า gameplay สองพันยี่สิบห้า ในการเปิดโหม่งนะครับ จะเข้าหัว ดีกว่านั่นเองนะครับ ดูเวลาจังหวะที่ผมหลุดมาสังเกตดีๆนะครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ นี่ครับ หลุดมาแล้วครับ ก็ก็เปิดได้นะ นี่มาแล้วนี่ นี่ครับ โอ้โห ทุกคน น่าจะมงได้ดีกว่านี้หน่อยนะ อืม นี่ครับ เปิดมาโล่งๆแบบนี้ครับ โขกไป นี่ครับ โขกไม่ได้เฉยเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีตัวเบียดนะสำหรับ ฟาร์มาเทนก็ตัวใหญ่อยู่นะ ทุกคน เออ หลายๆจังหวะนะครับ แต่ว่าใครที่ลองเล่นแล้วนะครับ เข้ามือกันไหมสำหรับเปิดโหม่ง gaming ใน gameplay นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็มาเม้นกันได้นะ ส่วนตัวผมนะครับก็ยังไม่เข้ามือนะ ก็มาเริ่มเล่นอโมรินเปิดโหม่ง gaming เป็น gameplay แรกเลยนะครับ เออ ก็ยังไม่รู้ว่า gameplay อื่นนะครับทำชิ่งยกแทงทะลุช่องแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพอมาลองเล่นนะครับ เปิดโหม่ง gaming ก็ถือว่ายังไม่ได้วือหวามากนะครับ อ่ะ มาดูกัน ถ้าคะแนนเต็มสิบนะครับ ใน gameplay สองพันยี่สิบหก ทุกคนให้กี่คะแนนกัน มาเม้นกันได้นะ ก็รีวิวโค้ชคนแรกเลยนะครับสำหรับในภาค สองพันยี่สิบหก นี้ครับ มาดูครับแทงมาแบบนี้หลุดมาแล้วครับ โรเบโตคาร์ลอส คอร์ดคอร์ดมาจังหวะนี้ครับ ดูครับโขก โขกไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้โห นี่มี action โค้ชด้วยนะฮะ นี่ครับ อโมรินปวดหัวเลยนะ จังหวะนี้ โอ้โขกไปไหนก็ไม่รู้ครับ เออ มา ฟานไดครับให้มาที่ทาดิครับโอ้โหกระตุกไปอีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็แบ็คแฮมสวิตบอลยาวๆมาคาร์ลอสโคคืนมาได้แล้วก็นูโน่เมเนสแทง ไม่ผ่านเขาเหมือนกันแต่ดักได้อีกครับ ก็จ่ายไม่ดีซะงั้นนะฮะ และหลายเกมนะครับผมเอามาเปิดมุมแบบนี้แทงทะลุช่อง สวยๆหลุดเดียวมานะครับแล้วก็เปิดนะครับนักเตะตัวโขกนะยืนอยู่โล่งๆตัวเดียวนะก็ยังมุงออกนะครับบางทีก็มุงไม่ถูกนะครับ เออหรือว่า gameplay ยังไม่นิ่งนะครับทุกคนก็มีส่วนเป็นไปได้นะ เออมาอลองโซทำชิ่งกันกับคาร์ลอสดูครับคอร์สคอร์สมาจังหวะนี้โขกไปไหนอือหือ ยังไม่ได้อีกครับ ถือว่าเปิดมงจนหัวแตกแล้วนะเนี่ย มาคาร์ลอสมาอีกย้ำเหมือนเดิมแล้วก็แทงมาทำชิ่งแบบนี้คอร์สคอร์สอีกแล้วขึ้นโคกอือหือจังหวะนี้ ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ เอาอีกไหมซ้ำได้ไหม เออยังไม่ได้นะครับก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับทุกคนก็ยังเสมอกันอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับการจบสกอร์ของเราสองครั้งนะครับการครองบอล หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ยังไม่ได้ประตูนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกก็มาลุยกันต่อครึ่งหลังนะครับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวโค้ชอโมรินนะครับสไตล์เอาไวนะครับแล้วก็ระบบใหม่ด้วยนะเออ Link-up Play นั่นเองนะครับก็จะมีการบ่นๆกันบ้างนะครับทุกคนโอ้โหถือว่าไม่ได้รีวิวอย่างเดียวนะครับคลิปนี้นะครับไฮไลท์อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับเพราะว่าผมเล่นมานะครับทุกคนเกือบสิบนัดแล้วนะ ยังไม่เห็นเข้ามือเลยสำหรับการเปิดโหม่งนะครับ อาจ gameplay จะไม่นิ่งก็ได้นะครับอ่ะ ก็ลองเล่นไปสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนดูนะครับว่าจะนิ่งกันหรือเปล่านะมา ทาดิต แล้วก็แบ็คแฮมครับเปิดมาแต่ว่ายังไม่ลองโค้ดวิกเคาน์เตอร์นะเออ สำหรับโจเซ่มูรินโญ่นะครับต้องลองกันแหละนะ ติดครับยังไง ฟันได้ฟันได้ขึ้นมาสูงแบบนี้พลาดแล้ว เมสซี่สวนกับเมสซี่แทงมายังวะนี้วิยาปียาโยยิงจังหวะนี้เบาเกินไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับไม่มีอะไรมาออกบอลให้กับแบ็คแฮม แบ็คแฮมยังไงสวิตบอลมาจังหวะนี้ฟานบาเทนโขกมาจังหวะนี้ได้ไหม เก็บไม่ได้ครับ แต่ว่ามารินี่ครับดักได้จังหวะสองนะฮะอลองโซจ่ายมาทาดิต จ่ายยาวๆมานี่ครับแล้วก็หนีมาได้ครับสำหรับคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสคอสมาจังหวะหนีได้โขกชนคานอีกครับ ยังไม่ได้ครับสำหรับมาโกฟันมาเทน โอ้ แต่ว่ายังไม่ลองพวกตัวสูงๆนะครับ เออ มาอีก คาร์ลอส โรเบโต คาร์ลอส คอร์สมาจังหวะนี้ดูครับ โขกไม่ได้ครับ แต่ว่า แบ็คแฮมเปิดมาโขกจังหวะนี้เป็นประตูเฉยเลยฮะ นี่ครับ จังหวะนี้ควรขึ้นโขกได้นะ แต่ว่านักเตะนิ่งนะฮะ นี่ครับ โอ้โห คอร์สจังหวะที่สองจากแบ็คแฮมก็ เรียบร้อยครับ มาโก้ ฟานบาเทนเอาจนได้ครับ นี่โค้ชอโมริน สะใจไปหนึ่งที่นะครับ มี action โค้ชด้วยนะ เออ เวลาเรายิงไม่เข้าแบบนี้หรือว่ายิงเข้านะครับ action โค้ชจะมีมาเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับกราฟิกนะครับ ผมก็ปรับอยู่ในระดับ สูงนะครับ อ่า ไม่ถึงว่าดีเยี่ยมนะครับ จังหวะนี้ครับ มาลองโซยาวๆมาให้ครับ โรเบโต คาร์ลอส คาร์ลอส ดูครับ มาโก้ไม่มา แล้วก็เปิด เปิดได้โขก โอ้โห กระโดดโขกยังไงแบบนี้ครับทุกคน กระโดดหม่งยังไงครับ โอ้ ให้บอลไม่ไปข้างหน้า นี่ อะไรกันครับเนี่ย gameplay เออ gameplay หรือเปล่าครับทุกคน ผมก็พยายามเปิดหลายครั้งแล้วนะ หม่งไม่ไปข้างหน้าเลยนะฮะ มาเปลี่ยนออกซะเลยนะฮะ เอามอริสเตสลงมา มอริสเตสนะครับ ผมก็เล่นประมาณ ห้าหก นัดด้วยกันกับการเปิดหม่งนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าเป็นคล้ายๆเหมือนกับมาโก้ฟานบาเทนเลยนะ ผมว่าอาจจะเป็นกับ gameplay อยู่นะ อาจจะยังไม่นิ่งนะครับ โนโน่ครับ อลองโซมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โรเมโตคาร์ลอสคอร์สมาจังหวะนี้ครับ ดูครับ โดดไปไม่ถึงบอลอีกนะฮะ เอ้ย เนย์มาร์ครับ ช่วงท้ายเกมแล้ว กองเต้ ฮาแลนด์จ่ายมายังไง อย่าโดนนาทีบาปนะอุ้ยยังไงกองเต้ยิงเองจังหวะนี้ซ้ำซ้ำไม่ได้ครับ ตุรามดักออกมา เบลลิงแฮม ยังไงเนมาทดเวลาสองนาที ยิงจังหวะนี้ยังปัดได้ปลายมือครับ นูโน่เมนเนสสกัดออกมา อาลองโซมาโรเบโตคาร์ลอสจ่ายจังหวะนี้ โอ้โห จะทำชิงครับ แล้วก็หมดเลยครับ ในเกมที่เราก็เอาชนะไปได้นะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับกับการรีวิวโค้ชอโมรินนั่นเองนะครับ กับสไตล์เอาไว้กับการเปิดมงเกมมิ่งกับระบบใหม่นะครับ Link Up Play นั่นเองนะครับ ที่สามารถลิงก์นักเตะได้สองคนนะ เออ ตัวริมเส้นแล้วก็ตัวศูนย์หน้านั่นเองนะครับ จะเป็นสไตล์ นะครับ Fox in the Box นะ แล้วก็จะเป็นสไตล์การ crossing นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า แอล เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ใครที่ลองเล่นแล้วนะครับ ทุกคนกับการเปิดมงเกมมิ่งของโค้ชอโมรินของฟรีแบบนี้เป็นยังไงกันบ้าง เข้ามือกันหรือเปล่านะครับ หรือว่านักเตะเป็นยังไง gameplay หรือเปล่านะครับ ก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อย คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ